แม่เด็กไม่ถึง 6 เดือนเขาไม่ให้ป้อนกล้วยนะ
ฉันเรียกพวกแกมาโตป่านนี้แล้วมีลูกแล้ว ป้อนเข้าไปก็กินได้ดูดดูดจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวก็กินมัมมัมลูกมัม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 ลูกมัมมัม อ๋อโอ้เก่งจังเลย
ลูกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ แม่แอบป้อนอะไรให้ลูกเรากินไหมเนี่ย เอ๊ะหนูน้อยของคุณแม่ยังไม่ง่วงหรอคะ <laughs> เอ้าโทรศัพท์มา ฮัลโหล ฮะให้ฉันไปประชุมแทนแกพรุ่งนี้ เออได้โอเคแค่นี้แหละ <sighs> พรุ่งนี้คุณแม่ต้องไปประชุมด่วนนะคะลูกหนูต้องไปอยู่บ้านยายวันหนึ่งนะ เย็นๆเราค่อยเจอกันเนาะ มานอนดีกว่า โอ้ยโอเคเดี๋ยววันนี้แม่ต้องไปประชุมนะคะเดี๋ยวหนูอยู่กับคุณยายก่อนนะคะลูก แม่สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปประชุมอ่ะแม่ฝากหลานไว้ก่อน
มาลูกมาเลยอยู่กับยายก่อนนะคะอยู่กับยายก่อนนะคะคนเก่งนะ
วันหนึ่งเดี๋ยวเย็นๆกลับมานะ อ๋อยายสวัสดีค่ะ
ลูก
สวัสดีจ้า
อยู่กับยายก่อนนะลูกนะเก่งไม่ลูกไปเถอะไม่ต้องข้องใจหรอก
โหสายแล้วเนี่ย โอเคค่ะแม่เดี๋ยวหนูรีบมานะตอนเย็นเดี๋ยวมานะนี่ของอยู่นี่ไปแล้ว
เดี๋ยวแม่มานะ
เดี๋ยวแม่มาลูกมา
ไม่ร้องนะ
อย่าร้องลูกอย่าร้องอย่าร้องโอ้อย่าร้องลูกอย่าร้องร้อนไหมอ่ะร้อนไหม โอ้อยู่กับยายร้อนนะลูกร้อนร้อนเดี๋ยวยายพาไปอาบน้ำนะเดี๋ยวก็มากินกล้วยนะลูกนะ โอ้ ลูกไม่กินนมขวดนะลูกเดี๋ยวกินกล้วยแทนนะโอ้อย่าร้องลูกอย่าร้องนะคนเก่งนะคะคนเก่งนะคะ
หลานร้องเหรอแม่
ใช่ มันร้อนเดี๋ยวว่าจะพาไปอาบน้ำเดี๋ยวแล้วก็มาป้อนกล้วยนมขวดไม่กิน
แม่เด็กไม่ถึง 6 เดือนเขาไม่ให้ป้อนกล้วยนะ
ทำไงได้เนี่ยมันหิวแล้วฉันเรียกพวกแกมาโตป่านนี้แล้วมีลูกแล้วลูกใหญ่ลูกโตไปแล้ว ป้อนเข้าไปก็กินได้ดูดดูดจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็หายหิวหยุดร้อง
เฮ้ย เชื่อตัวเองมากกว่าเชื่อหมอซะอีก เฮ้ย
ใส่เสื้อก่อนลูกใส่เสื้อก่อนหิวหิวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ตายายมองไม่ค่อยเห็นคนเก่งนะเดี๋ยวยายป้อนกล้วยให้กินนะคะ กินกล้วยนะลูกนะเดี๋ยวยายป้อนกล้วยยายป้อนกล้วยให้ลูกนะจะได้หายหิวนะลูกไม่กินนมขวดนะลูกนะ เดี๋ยวยายขูดได้กินนะลูกนะ โอ้ ลูกอ่ะกินนะลูกนะมัมมัมลูกมัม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 ลูกมัมมัม อ๋อโอ้เก่งจังเลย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 อิ่มแล้วกินกล้วยหายร้องแล้วเห็นไหมเก่งจังเลยเห็นไหมอร่อยจังใช่ไหม อร่อยจังเลยใช่ไหมกล้วย เอาลูกเอา กล้วยก็กินแล้วอย่าร้องลูกอย่าร้องนะอย่าร้องลูกนะ อย่าร้องกล้วยก็ลูกกินไปแล้วลูกน้องยังหิวอีกลูก
เป็นไงบ้าง ลูกกวนไหมอะแม่
ร้อง
ทำไมลูกร้องจังเลยอะแม่
หิวไงหิวหิวหิว
โอ
งอ้แง
โอ้มาลูกมามาลูกมามาลูกมา
ร้อนเนี่ยอาบน้ำให้แล้วด้วย
โอ้ โอ้ ไปลูกเดี๋ยวกลับบ้านนะคะโอเคค่ะแม่งั้นกลับแล้วค่ะ
อย่าร้องลูกอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง จ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ดูแลลูกให้หนู
วันหลังพามาฝากแม่อีกนะ
ไปก่อนนะ โอ้ย ลูก หนูเป็นอะไรคะ โอ้ร้องไม่หยุดเลยอะ โอ้ยไม่ร้องนะคะลูก โอ้ ไม่ร้องนะคะ โอ้ย ลูกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ แม่แอบป้อนอะไรให้ลูกเรากินไหมเนี่ย โทรถามน้องดีกว่า ฮัลโหล ไหม แกเห็นแม่ป้อนอะไรให้ลูกฉันหรือเปล่าเนี่ย ลูกร้องไม่หยุดเลยอะ ฮะ แม่ป้อนกล้วยลูกฉันเหรอ ตายแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะพาลูกไปหาหมอก่อน โอ้ ไปไปไปลูกไป หาหมอกัน หาหมอกัน ทุกคนคะ ทุกวันนี้เนี่ยมีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าเด็กอายุไม่ถึง 6 เดือนเนี่ยได้รับการป้อนกล้วยหรือว่าป้อนอาหารอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนทุกท่านด้วยนะคะ อย่าป้อนสิ่งแปลกปลอมให้เด็กกินก่อนอายุ 6 เดือนนะคะ
น้องไม่กินน้องกินแต่นมแม่อย่างเดียว
เดี๋ยวยายป้อนให้ลูกนะ
ปล่อยกล้วยอะไรป้อนกล้วยเอาไหมเดี๋ยว
ทำปากลูก
อันนี้ไม่ได้ป้อนจริงนะคะ คุณยายแค่แบบทำเหมือนจะป้อน
บอกเห็นกล้องกินนะหยุดร้องเลยน้องฉันด้วยจริง
<laughs>
น้อง บอกเห็นกล้องกินนะหยุดร้องเลย
อ่ะ โอเค น้องเตเก
หายหิวก็หายร้องเลย
น้องแค่เห็นกล้วย น้องยังไม่ได้กินกล้วย น้องยังกินไม่ได้
ยากเนาะ ยิ้มเลยเน่งเลย ยิ้มเลยเน่งเลยเดี๋ยวบอกเห็นกล้องกินนะเน่งเลย
เฮ้ยเชื่อหมอมาก
เชื่อตัวเอง
เดี๋ยวไหม
3 4
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ